กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ เรามาพบเจอกันอีกครั้งนะครับกับวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับผมครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผม ที่ติดตามนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับผมครับ สูตรใหม่นะครับ ผมรวมผสมสูตรสองสูตรนะครับสิบบนนะครับได้เลขห้าตัวนะครับผมครับ สูตรเราใช้หลักหมื่นนะครับผมครับ หลักหมื่นบวกกันสามครั้งนะครับแล้วก็บวกร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับ ได้เท่าไหร่ก็บวกหนึ่งบวกสองบวกห้าบวกหนึ่งครับผมครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมครับเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขครับผมครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ สูตรเราใช้หลักหมื่นบวกกันสามครั้งนะครับบวกร้อยครั้งที่หนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งบวกสองบวกห้าบวกหนึ่งครับผมครับ งวดแรกนะฮะที่ทำนะครับที่ทำงวดแรกครับผม หลักหมื่นของเรา ฮะหลักหมื่น หลักหมื่นก็คือเลขหนึ่งนะครับคูณสามเท่ากับสาม หลักร้อยครั้งที่หนึ่งคือเลขหกนะฮะ ก็สามบวกหกนะครับ สามบวกหกเท่ากับเก้า บวกหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบนะฮะ สิบบวกสองเท่ากับสอง สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดเลขที่ออกหกศูนย์สามนะครับ หลักสิบก็เข้าที่เลขศูนย์นะครับ แล้วงวดต่อมานะครับหกศูนย์สาม หกศูนย์สาม หลักหมื่นของเราก็คือเลขสองนะครับสองคูณสามเท่ากับหกนะฮะ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขแปดนะครับ หกบวกแปดนะครับ หกบวกแปดเท่ากับสิบสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเท่ากับสิบสามนะครับเลขที่ออกก็คือห้าสามแปด ตัวเลข หลักสิบที่เข้าก็คือเลขสามนะครับ ครับผมงวดต่อมา ห้าสามแปด หลักหมื่นก็คือเลขสามนะครับสามคูณสามเป็นเก้านะครับ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งคือเลขสองนะครับเก้าบวกสองนะครับ เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ดนะฮะ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะครับเลขสองนะครับ สองบวกสองเท่ากับสี่นะครับสี่บวกห้าเท่ากับเก้านะครับเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับ งวดต่อมาออกสี่สองสองนะครับหลักสิบก็เข้าที่เลขสองนะครับอันนี้คือผมเขียนผิดนะครับต้องขออภัย ก็คือหนึ่งบวกหนึ่งนะฮะ เท่ากับสองนะฮะอันนี้สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้านะครับเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะอันนี้นะฮะ งวดนี้นะฮะหนึ่ง บวกหนึ่งเท่ากับสองก็เข้าที่เลขสองนะครับ งวดต่อมานะครับ สี่ สอง สอง หลักหมื่นก็คือเลขเก้านะครับเก้าคูณสามเท่ากับยี่สิบเจ็ดนะฮะก็ได้เจ็ดนะฮะ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งคือเลขศูนย์นะครับ เก้าบวกศูนย์นะครับ เออไม่ใช่พูดผิดครับผม อ่าเก้า สามไปยี่สิบเจ็ดนะฮะเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์นะครับ เจ็ดบวกศูนย์นะครับเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกห้า เท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกนะฮะงวดต่อมาเลขออกสองเจ็ดศูนย์นะฮะหลักสิบของเราก็เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ งวดต่อมาครับสองเจ็ดศูนย์ หลักหมื่นคือเลขเจ็ดนะครับสามคูณเจ็ดอ่าเจ็ดคูณสามเท่ากับยี่สิบเอ็ดนะฮะได้หนึ่ง หลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะฮะก็คือเลขเจ็ดนะฮะ ก็คือหนึ่งบวกเจ็ดนะครับ หนึ่งบวกเจ็ดนะครับ เท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ดนะฮะ สิบเอ็ดบวกห้าเท่ากับสิบหกนะฮะสิบหกบวกหนึ่งเท่ากับสิบเจ็ดนะฮะ แล้วงวดต่อมา เลขออก อะไรนี่เจ็ดแปดศูนย์ยังไงเจ็ดแปดเจ็ดขออภัยอีกแล้วครับพี่น้องครับ ต้องกราบขออภัยอย่างสูงนะจ๊ะนะจ๊ะ กราบขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับ อออกเจ็ดแปดเจ็ดนะฮะก็คือ หลักสิบก็เข้าที่เลขแปดนะครับ แล้วงวดของวันที่สองพฤษภานะครับงวดของวันที่สองพฤษภานะครับ งวดวันที่สองพฤษภา หลักหมื่นก็คือเลขศูนย์นะครับ ศูนย์คูณสาม เท่ากับศูนย์นะครับ แล้วก็ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสี่นะครับก็คือศูนย์บวกหนึ่งนะครับผม ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง นะฮะ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับ งวดนี้นะครับ ผมเพิ่งลงเป็นงวดแรกนะครับผมครับ สูตร สิบบนเนี่ยอันนี้ผมใช้สองสูตรนะฮะที่เขาเดินอยู่นะฮะแล้วผมก็เอามาทำให้พี่น้องดู ห้างวดนะครับ งวดนี้นะครับผมครับ งวดนี้นะฮะ ที่ชนสูตร หลักสิบนะฮะ ก็คือสี่ สองก็คือสอง สี่ ศูนย์นะครับที่ชนหลักสิบนะครับ ฮะที่ชนหลักสิบ ไม่แน่นะครับไม่มีใครทราบได้นะครับว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผมครับพี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับ นี่ก็เป็นเพียงแค่การคำนวณตัวเลขนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางครับผมครับ เผื่อโดนจิตโดนใจพี่น้องท่านไหนก็ ชอบตัวไหนก็ หาซื้อลอตเตอรี่กันไว้นะครับเนาะ ไม่มีใครทราบได้นะครับอาจจะออก ศูนย์ สอง สี่ก็ได้ครับไม่มีใครทราบนะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องสุภูสุคนนะครับกราบขอบพระคุณ ที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างนะครับอีกสักช่องหนึ่งเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับผมครับ งวดนี้ผมจะสรุปบนนะครับผมอยากสรุปบนผมอยากฟันบนมากๆเลยครับงวดนี้ ครับผม พี่น้องครับ สองสี่ศูนย์ บนเนี่ย มีมาให้พี่น้องเห็นแน่ๆ ครับผม สองสี่ศูนย์มีให้พี่น้องเห็นแน่ๆสามตัวบนนะฮะ สามตัวบนจะมี ศูนย์ สอง สี่ให้พี่น้องเห็นแน่ๆ ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะครับ เอากราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมครับ สวัสดีครับ